สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตดูการเลี้ยงปลาแบบน้ำวนนะครับ วันนี้เราได้พันธุ์ปลามาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นปลาดุกบิ๊ก บิ๊กอุยนะครับ นะครับ ปลาดุกบิ๊กอุย ซื้อมาจาก กรมประมงนะครับ กรมประมงจังหวัดขอนแก่นของเรานี่แหละครับ อยู่ในถุงนี้มีปลาดุก เจ็ดสิบตัวนะครับ ถุงราคาจำหน่ายถุงละร้อยบาทนะครับ นี่เจ็ดสิบตัว ครับ ปลาที่เราได้มาเราจะปล่อยเลยไม่ได้นะครับ พี่น้องเราต้องเราต้องเอามาแช่ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ กับบ่อที่เราจะเลี้ยงก่อน นะครับ เพื่อให้ ปลามันปรับสภาพนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิจาก น้ำที่อยู่ในถุงกับน้ำที่อยู่ในบ่อเนี่ยฮะอย่างน้อยๆสักต้องต้องต้องครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ นี่ครับ ซื้อมาสองถุงร้อยสี่สิบตัว ครับเราไม่เลี้ยงมากครับ เลี้ยงไว้แค่ไม่เป็นอาหารในครัวเรือนนะครับ สำหรับพี่น้อง และก็ตัวเราด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลัง เติมน้ำ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นปลานิลนะครับ ไม่ไม่ใช่ครับประทานโทษปลาทับทิมครับปลาทับทิม ไซส์เล็ก ประมาณ สองเซนนะครับปลาสองเซน อันนี้ถุงละสามสิบตัว เขาขายมาถุงละร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาห้าถุง นู้นนะครับ ได้มาห้าถุง ตอนนี้กำลังทำการจะให้เขาเซตตัวให้เข้ากับ บ่อก่อนนะครับค่อยจะปล่อย คงอีกประมาณประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ ชั่วโมงหนึ่งนู่นแหละครับ ครับ ตายมั่งก็มีนะครับเนื่องจากปลามันตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่เราสู้ราคาไม่ไหวครับตัวใหญ่ตัวละสองบาทตัวขนาดตัวขนาดใหญ่กว่าหัวไม่โป้มือหน่อยนึงนะครับ ตัวละสองบาท แล้วก็เลย มันเป็นการต้นทุน เยอะเกินนะครับ อันนี้ตัวละ มันเท่าไหร่ละสามสิบตัวร้อยตกตัวละสามบาทกว่า เนาะ อันนี้ก็เป็นการ อ่า สร้าง แหล่งอาหารให้กับปลาของเรานะครับของผมจะใช้เข่งนะครับ เพราะว่าเข่งนี้มันจะมีรูเห็นไหมครับมันจะมีรูเป็นเป็นเป็นแบบ ออกซิเจนจะผ่านได้นะครับ แล้วในเข่งเนี่ยเราก็จะเติม อ่าหญ้าแห้งหรือหรือว่าถ้าใครมีฟางก็เอาฟางนะครับ มีฟางอัดลงไป นะครับถ้าใครมีขี้วัวขี้ควายก็ฟางชั้นหนึ่งนะครับ ขี้วัวชั้นหนึ่งฟางชั้นหนึ่งขี้วัวชั้นหนึ่ง แล้วก็ราดน้ำ น้ำหมักอะไรก็ได้ของเราลงไปนะครับเพื่อจะทำให้มันฟางเนี่ยเกิด เกิดเปลี่ยนเป็นปุ๋ยหมักนะครับหรือว่าเปลี่ยนให้เป็น แพลงก์ตอนนะครับแล้วมันก็จะมีแพลงก์ตอนออกมาในระหว่างรูปลาก็จะ กินนะครับ อันนี้เพื่อความสะอาดหูสะอาดตานะครับบางคนเขาก็ทิ้งลงบ่อเลยแต่เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ แต่ต่อไปก็ไม่แน่ <laughs> ความมักง่ายของคน นะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเติมน้ำลงบ่อ ครับผม คาดว่าตอนเย็นนี้คงจะเริ่มให้อาหารได้แล้วครับตอนช่วงแรกก็คงให้หัวอาหารเม็ดเล็กๆก่อน นะครับ หัวอาหารตอนนี้ก็ถ้ามีโปรตีนสูงๆหน่อยก็ตกอ่า กิโลละยี่สิบกว่าบาท ครับ กับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ